คุณทางชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับผมที่ ทำออกมานะทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับสำหรับ ตารางหนังทำเงินของไทยเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่นะครับผม ร้อยขาไม่ถึงล้านนะฮะ <laughs> โอ้ ตอนแรกผมว่าเฮ้ยต้องเท่า Leio ว่าประมาณ2ล้านผมจำได้ว่า Leio เนี่ย เปิดตัวสัปดาห์แรกอ่ะ2ล้านกว่าบาทนะครับผม ประมาณ2ล้าน3อะไรประมาณนี้แหละฮะ2ล้านกว่าบาท Leio อ่ะ นะครับผมว่าน่าจะเท่ากันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยแต่แย่กว่านะครับ ร้อยขา 900,000นะครับผม จริงๆนะผมพูดอย่างนี้เลยนะ คือตอนนี้ หนังที่ฉายในบ้านเราอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับ ที่เป็นปัจจัยหนึ่งของรายได้ มันเป็นเรื่องกระแสนะครับผมกระแสอะไรอย่างนี้ชัวร์ จริงๆอ่ะร้อยขาเนี่ยทำดีกว่า Leio อีกคุณภาพหนังดีกว่าแต่ว่ากระแสมันตกมาละ มันเลยเหมือนกับ Leio ไง Leio เนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกของหนังสัตว์ประหลาดที่เข้าแล้วกระแสอ่ะคนก็คาดหวังคนมีความหวังว่าหนังมันต้องดีนะครับผม คนก็เลยไปดูมากกว่าปกติหน่อย นะครับเป็นเรื่องของกระแส แล้วก็ ความคาดหวังกระแสและความคาดหวังตอนนั้นน่ะคนคาดหวังแล้วก็กระแสดี ยังไม่เห็นอะไรไงเป็นหนังเรื่องแรกเปิดหัวนะครับผมเปิดหัวอะไรอย่างเงี้ย เปิดหัวหนังเรื่องแรก เฮ้ยต้องดีว่ะโฟคิงมาดีอะไรเงี้ย แต่มันดับไป <laughs> กระแสก็ตกนะฮะเพราะกระแสตกมันก็ซ้ำเติมด้วยอีกบึงกาฬอะไรเงี้ยแล้วก็คืนหมีค่า แล้วก็มาเรื่อง100อ่ะฮะ Leio 1.5 ล้านนะครับผมไปดูมาละ1.5 ล้านนะฮะ Leio ก็คือมากกว่าร้อยขาเนี่ยประมาณ 500,000
เขาไม่กล้าพูดว่าเราออกจากห้องเหรอ
นะครับ
ไม่กล้าพูดนะ
ประมาณ500,000นะฮะมากกว่านั่นแหละมันตกลงไปละ
ตายเหรอ เราไม่รู้ว่าใครครับ
นะฮะ
น่าจะเป็นฆาตกรรมครับ ไม่เห็นอะไรต้องกังวลเป็นพิเศษ
<laughs> คือแพ้อะไรบ้างอ่ะเห็นไหมฮะนี่ แพ้หนังที่เข้าไปแล้วนะฮะสมายพวกเนี้ย เห็นไหมฮะสมาย1.3 ล้าน Ticket ไม่น่าเชื่อนะ เหลือเชื่อนะฮะ Ticket to Paradise เนี่ยหนังของจอร์จคลูนี่และจูเลียโรเบิร์ตนะครับชนะด้วย <laughs> โอ้โหชนะด้วยนะฮะ ชนะร้อยขาด้วยอ่ะ ชนะว่ะเนี่ย1.2 ล้านชนะว่ะ
I'm sorry.
มีอะไรพูดถึงแสดงว่าอุ้ย
My seat.
คนไม่ดูอ่ะ คนไม่ดูเลยนะ
Oh, come on.
Ticket to Paradise เนี่ยเป็นหนัง romantic comedy นะ ครับผมดูมาแล้วแล้วก็ผมก็รีวิวไปแล้ว
Excuse me, ma'am. I'm at We used to be married.
นะครับ
Worst 19 years of my life.
ซึ่ง
We were only married for 5.
มันก็ไม่ได้สนุกหรอกมันก็เฉยๆตามสูตรสำเร็จทุกอย่างเดาออกนะครับผม
In a few days' time,
Our daughter's getting married.
ชนะ 100 นะครับผมคนไทยดูหนังฝรั่งมากกว่านะฮะ
I just
แฮร์รี่พอตเตอร์หนังเก่าที่เข้าแล้ว นะฮะ
It's like I looked up for the first time and realized everything I ever wanted was right in front of me.
ผู้อัคนี Goblet of Fire นะครับผมหนังเก่า ด้วยช
Just like her mother did, so I'm the only one who can stop her.
นะ ร้อยขานะครับผม โดเรมอนไม่ต้องพูดถึง4 ล้าน นี่ฮะ แฮร์รี่พอตเตอร์1.7 ล้านนะฮะสมายชนะหมดเลยได้น้อยร้อยขาได้น้อยมากเลยอ่ะผิดฟอร์มมาเยอะ คนรู้ทันละว่าหาหนังแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะในช่องแชทไปอ่านดูหน่อย ยิ่งกว่า Leio <laughs> จริง จริงฮะยิ่งกว่า Leio อ่ะนี่ไงรายได้ออกมาแล้วเนี่ยตัวอยู่เนี่ยอันดับ5คือจริงๆนะ ผมว่าไม่น่าจะเกินอันดับ3คือติด top 3นะครับผมหนังเปิดตัวใหม่อ่ะสัปดาห์แรกก็เป็นหนังไทยด้วย นะครับผมแสดงว่าวัยรุ่นไม่ดูแล้วฮะ พวกวัยรุ่นไม่ดูละ คือผิดหวังจาก Leio มาแล้วก็กระแสไม่ดูเลยนะครับกระแสไม่ดูไปดูหนังเก่าดีกว่าพวกวัยรุ่นเนี่ยไปดูอะไรพวกคนเด็กหนุ่มสาว เด็กมัธยมนะเด็กสดๆเนี่ยไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ฮะถูกไหมฮะแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยดูแน่นะครับผม นะครับโดเรมอนพวกนี้หนังญี่ปุ่นนะครับผมแบบดราก้อนบอลไงมันจะมีคนวัยรุ่นกลุ่มหนักดูหนังญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งตอนนี้ พวกวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มหนังญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นกลุ่มใหญ่แล้วฮะระดับหนึ่งแล้วก็พวกเมเจอร์ SF เนี่ย มักจะนำหนังญี่ปุ่นอะเข้ามาฉายแล้วฮะตอนนี้ผมสังเกตดูเพราะว่าจะมีกลุ่มตลาดก็คือพวกกลุ่มวัยรุ่นที่ดูหนังญี่ปุ่น บางส่วนแล้วก็มาเข้ามานะครับผม นั่นแหละ แต่ว่าคนไทยเนี่ยหายไปเยอะว่ะนะครับผมหายไปเยอะ วัยรุ่นที่ดูหนังโฟคิงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะฮะ วัยรุ่นที่ดูหนังโฟคิงอ่ะเขาไม่ดูนะครับผมร้อยขาเนี่ยนี่เราวิเคราะห์ได้เลย นะเราวิเคราะห์ได้เลยว่า คนที่ดูหนังร้อยขาแล้วก็ Leio อ่ะจริงๆเนี่ยฮะก็คือคนที่ดูหนังโฟคิงนะครับผม แต่เขาไม่ดูแล้วนะฮะร้อยขาเนี่ย ก็อย่างว่าเลยฮะเราต้องเข้าใจว่าบทหนังมีส่วนสำคัญนะครับผม แน่นอนนะฮะอย่างนี้แน่นอนเลย นะครับ CG เนี่ย ไปดูคอนเทนต์อื่นก็ได้อะไรเงี้ย แต่คุณภาพของบทหนังเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะทำให้คนน่ะ ดูหนังเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับอยู่ที่บทหนังเลยนะฮะอย่างนี้ อันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับผมอยู่ที่บทหนังนะฮะชัดเจนเลยชัดเจนเลยนะครับผม แต่ว่าเหลือเชื่อนะฮะแพ้ Ticket to Paradise เนี่ย <laughs> แสดงว่า ลุงจอร์จคลูนี่นะครับผมแล้วก็ป้าจูเลียโรเบิร์ตเนี่ยยังขายชื่อได้อยู่นะครับคนไทยวัยทำงานนะครับผมยังดูนะฮะ ในรอบที่ผมไปดู Ticket to Paradise เนี่ย มีคนวัยทำงานทั้งนั้นเลยนะฮะที่ไปดูก็คือคนรุ่นอายุ40อะไรเงี้ยนะครับผมที่เขารู้จักดาราดังไง เขาก็ไปดูกันเพราะว่ามันหาโอกาสยากที่ดาราสองคนเนี้ย
Oh my
จะอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันนะครับผม
Believe you.
What are you talking about?
ดาราเกรด A-list
Where?
ได้มากกว่า
In
I knew it.
What?
ลืมนะครับว่าไอ้ตารางเนี้ยมันคือกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่นะครับผม คือคนในกรุงเทพอะ ดูน้อยกว่า Leio ละนะครับผมวันฮันเดดเนี่ยน้อยกว่า 500,000 แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้นะฮะ ต่างจังหวัดอาจจะมากกว่าก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เราไม่เห็นเพราะว่าทาง Thailand Box Office อะ ที่เขาเก็บทั้งประเทศไทยอะก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายได้ออกมาในวันนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นภาพรวมทั้งประเทศนะฮะ บางทีนะครับทั้งประเทศเนี่ยอาจจะมากก็ได้นะครับผมอันนี้แค่ในกรุงเทพ ปริมณฑลและเชียงใหม่นะฮะ นะครับ จริงครับมาวันแรกมีรอบเดียว <laughs> ทุ่มหนึ่งมันฉายโรงเดียวกับอวตารอ๋อ